ต้มค่ะ ค่ะ ป่นปลาทูค่ะ คักบ่ค่ะบัดนี้ มาค่ะ มากินกับมะลีเด้อ ข้าว ใกล้สิเที่ยงเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ ไปไปจัดจานนะคะบัดนี้ ไป ปลาทูนี่ตัวประมาณ ประมาณสามสิบกว่าบาทค่ะที่ซื้อมา สิมีก้างบ่ เวลาแกะกระเบื้องกลางเด้อค่ะ เบิ่งทรงสิเป็นแม่ไข่มั้ง หอมค่ะ หอมตะไคร้ <coughs> หอมตะไคร้ใบมะกรูด นี่อาลีก็ ยังมีก้างตกลงไปอยู่ค่ะ เอามาตำเข้ากันค่ะบัดนี้กับพริก จักสิเผ็ดบ่ค่ะ ยังหลุดรอดออกไปอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่เราก็ตักน้ำใส่ค่ะบัดนี้ น้ำมันค่ะดีก็ใส่พริกป่นไปแล้วค่ะบัดนี้ มันบ่เผ็ดค่ะ ก็เลยเอาพริกป่นใส่ บัดนี้เราก็ตามด้วยนี่ค่ะ ต้นหอมแล้วก็ เอ่อ หอมบัว หอมบัวแล้วก็ ผักชีเนาะค่ะ ต้นหอมกับผักชีลงไปเนาะค่ะบัดนี้ ผู้ใดมักผักหลายก็ใส่หลายๆเนาะค่ะเนาะ เฮ็ด กับข้าวง่ายๆค่ะ แบบบ้านๆเราเนาะค่ะเนาะ อันนี้ลีสิเฮ็ดแข็งๆแหน่จักหน่อย นี่ค่ะเสร็จเป็นพิธีแล้วค่ะบัดนี้ ป่นปลาทูค่ะ กินกับผักเฮานะคะเต็มถาดหนึ่งค่ะผักต้มค่ะ ค่ะ ป่นปลาทูค่ะ คักบ่ค่ะบัดนี้ มาค่ะมากินกับอ้ายรีเด้อข้าว ใกล้สิเที่ยงเนาะค่ะเนาะมาค่ะ ไปไปจัดจานนะคะบัดนี้ สวัสดีค่ะเจอกับอ้ายรีอีกแล้วนะคะเนาะช่วงเอ่อใกล้สิเที่ยงเนาะค่ะเนาะ กับข้าวเฮามื้อนี้ก็นี่แหละค่ะกับข้าวเฮามื้อนี้ก็ป่นปลาทูเนาะค่ะเนาะอ้ายรีอยากกินป่นปลาทูค่ะนี่ค่ะป่นปลาทู สีสันเพิ่นก็ค่ะบ่ค่อยเผ็ดปานใดเด้อค่ะเนี่ยอ้ายรีเฮ็ด พี่น้องเห็นบ่คะ ผักกับเพิ่นก็ อ่าใช้หลายอยู่ค่ะผักกับเพิ่นก็มีผักกาดดอกเนาะค่ะแล้วก็กะหล่ำ แล้วก็ต้มดอกแคเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดแบบว่าบ่มักกินขมเนาะค่ะเนาะให้เอาอันนี้มันออกค่ะ ใส่มันออกค่ะเนี่ย เอานี่ออกมันก็บ่ขมแล้วค่ะแต่อ้ายรีกิน มักอยู่ค่ะอ้ายรีมักกินอยู่ค่ะ แล้วก็มีหอมพร้อมค่ะ หอมก็คือแบบแบบช่วยเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้อากาศมัน ร้อนๆเนาะค่ะบางคนมันกระหายอยากกินน้ำเย็นเนาะค่ะมักสิเป็นแบบว่าเป็นหวัดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอากาศเฮากินแบบเฮากินน้ำเย็นแล้วเฮาแบบแบบว่าเฮาไปเจอกับอากาศร้อนจั่งซี้มันก็สิมักแบบเป็นคัดจมูกแล้วเป็นหวัด กินลัดไว้ก็ดีค่ะวันละสามหัวสี่หัวนี่ก็ดีค่ะหอมแดง แล้วก็มีข่าพร้อมค่ะนี่ค่ะ ข่าอาลีข่าอ่อนค่ะ ข่านี่อ้ายรีแนะนำอย่ากินหลายเด้อค่ะกินหลายแล้วมันสิลวกลิ้น นะคะเนาะ หอมแดงเนาะค่ะมีไข่พร้อมสองลูกค่ะ ไข่ต้มค่ะ มีหมักแตงกับพร้อมเนาะค่ะมีต้นหอมพร้อมค่ะสดพร้อม มักกินอยู่ค่ะอ้ายรีอ้ายรีเป็นคนแบบ แต่ก่อนเป็นภูมิแพ้เนาะค่ะเนาะเป็นโรคภูมิแพ้แต่บ่แม่นบ่ถึงขั้นว่ารุนแรงหรอกค่ะ เพิ่งเริ่มเป็นเนาะค่ะอ้ายรีก็กินนี่แหละค่ะกินหอมแดงนี่แหละ กินทุกวันทุกวันทุกวัน ดีขึ้นเด้อค่ะมันรู้สึกว่ามันเฮาเจอแบบอะไรที่มันแบบผัดแบบว่าเพิ่นไปผัด ผัดทอดอิหยังซี้กินแบบว่าพริกแกงแรงๆซี้แต่ก่อนนี่เป็นค่ะฉุนแบบน้ำมูกจะไหลเลยแต่ว่าตอนนี้คือบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ ว่ายังไงคือ อาการดีขึ้นกว่าเดิมเนาะค่ะเนาะมักถั่วเพิ่นค่ะเพิ่นเพิ่งเก็บมาค่ะแม่ค้าหวานค่ะ มักถั่วเพิ่งเก็บมามันสิออกหวานๆถ้าเก็บมา สองสาม มื้อแล้วมันสิบ่ค่อยหวานปานใด มาค่ะมากินข้าวกับอ้ายรีเด้อค่ะเข้ามาเบิ่งอ้ายรีก็อ้ายรีก็ฝากช่องน้อยๆนะคะอ้ายรีคนภูพานเนาะค่ะเอ่อ ฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้อ้ายรีเนาะค่ะเนาะอ้ายรีจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอ่อเข้ามาก็กดติดตามเนาะค่ะกดติดตามอยู่ฝั่งทางเอ่ออยู่ฝั่งทางขวาเนาะค่ะเนาะ แล้วกดปุ๊บมันก็จะขึ้นรูปกระดิ่งเราก็กดกระดิ่งปุ๊บ พี่น้องก็ได้เห็นหน้าอ้ายรี เอ่อเวลาลงคลิปเนาะค่ะคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะมาค่ะบ่เว้าหลายบัดนี้กินข้าวเด้อพี่น้องยาวนำกันค่ะช่วงใกล้สิเที่ยงเนาะค่ะเนาะมาค่ะ อ่าน้องมิว ได้ ยาวๆนำกัน สายมันสีนั่นบ่ บ่ ใช่หรอกก็จะให้มิ้วบังลมไงลมพัดมา บ่รู้จะกินยังค่ะผักหลายโพด แซ่บค่ะ ถ้ากินแบบป่นปลาทูซี่กับผักกับซี่เนี่ยกินได้หลายอยู่ค่ะ ค่ะค่ะ ผักกาดดองค่ะ อาลีล่างค่ะ ล่างใส่ใส่เกลือ ทิ้งทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีแหละค่ะ ล่าง ล่างเกลือออก อิ่มไหมเนี่ย อิ่ม
หมดแล้ว
ข้าวหมดนะ มันเป็นตักข้าวนิดหน่อยนึงบ่
อืมอ่ะทำทั่วเลย
มันอร่อยเหรอ
ฮะ
อร่อยเหรอ
อร่อยอยู่
มันคือทอดใช่ไหม มันไปอีกแบบหนึ่งเลย
ทอดถ้าทอดก็จะอร่อยอีกแบบนึง มันจะมันจะเหมือนมีความรู้สึกเหมือนคาวน้อยกว่ามั้งถ้าทอดอ่ะ
ไม่หอมกับไข่ ข้าวต้มจะซื้อมันเหม็นคาวนะ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ กับข้าวกันค่ะ ผัก ค่ะรีกัน เอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งค่ะตอนเอาขึ้นจังซี่ถ้าลมสิบ่พี่น้องบ่เห็น ต้องเอาขึ้นจังซี่ค่ะ ตั้งกล้องไกลค่ะมันนี้อดีขอโทษค่ะขอโทษขออภัยพี่น้อง มันหามุมบ่เจอเนาะค่ะเนาะก็เอาแบบ เฝ้าเฝ้าแบบว่าอัดคลิปพร้อมเมื่อวันน้องมีนเพิ่นก็จะไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ อลีก็ฝากนะคะอลีก็ฝากในเด้อค่ะนี่แหละค่ะป่นปลาทูเนี่ยค่ะ ป่นปลาทูกับผักเซล่าอยู่ค่ะ เต็มถาดเนาะค่ะเนาะ เมนูเฮามื้อนี้ค่ะ เข้ามาเบิ่งอลีก็อย่าลืมเนาะค่ะกดถูกใจเนาะค่ะเนาะกดถูกใจให้อลีช่องอลีคนภูพานเนาะค่ะเนาะอลีก็ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับ พี่น้องเนาะค่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เขามาให้กำลังใจอลีค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะอลีลาละค่ะสวัสดีค่ะ